ทีนี้ผมขอรีวิวรีวิวครัวซองนิดหนึ่งเนื่องจากเป็นคนที่ชอบกินครัวซองเป็นชีวิตจิตใจ เวลาไปตามต่างประเทศไปเบเกอรี่ไปอะไรตรงไหนเนี่ยที่ดิฉันเจอครัวซองดิฉันจะลองทดสอบร้านนั้น เพราะว่ามันคือขนมปังที่ ทดสอบฝีมือเชฟได้ดีที่สุดอ่ะอันนี้พูดกันตามตรงนะเพราะอะไรไม่ง่ายเลยค่ะสำหรับครัวซองครัวซองที่ดี ต้องกรอบอย่างนี้จริงๆค่ะด้านนอกนะกรอบแบบนี้นะและข้างในคือหอมเนยสดอย่างนี้ค่ะและ คือเนื้อต้องนุ่มและเขาทำได้ดีอ่ะ
อืม
ใช่ไหม
คือคือเนี่ยที่ผมลองกินเนี่ยคือดูนะเนี่ยความนุ่มเหนียวเห็นไหมนุ่มเหนียวแต่ข้างนอก
กรอบ
เชื่อไหมธรรมดาจะไม่ชอบกินขนมแบบนี้เลยนะแต่ฟังปนัดดาพูดเนี่ยกูต้องกิน กูไม่ไหวแล้ว
แม่อร่อยมากแม่
ใช่ไหม
หนึ่งหนึ่งตัวเนี่ยมันกว่าจะม้วนมันเนี่ยมันใช้เวลามากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ process ของเราก็ขั้นหกชั่วโมงขั้นต่ำครับ
เห็นป่ะแม่ อืม
หกชั่วโมงตัวหนึ่งเนี่ยเหรอ
โอ้โห
อ่าใช่ครับ
หอมเนยไหมแม่
หอมนะ
เห็นไหมล่ะ
หอมกรอบนอกนุ่มในแล้วก็มันมันมันฉ่ำมันฉ่ำลิ้นจริงๆ
ถ้าพูดขนาดนี้ฉันก็ต้องกินด้วยสิ
อืม อืมคือเรื่องของเรื่อง
ไม่ใครอยากซิมซิม
แมคคาเดเมีย
อันนั้นเป็นอะไรอ่ะ
แมคคาเดเมีย
แมคคาเดเมียดีมาก
ทีนี้ ครัวซองมันจะมีสองประเภทอีกนะใช้เนยสดกับเนยเนยเทียม
ยังไง
เนยเทียม
อ่ะทีนี้ถ้าเป็นเนยสด รูปร่างครัวซองจะออกมาเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมรูปร่างครัวซองจะออกมาเป็นอย่างนี้แต่ถ้าเป็นเนยเทียมมันจะโค้ง
อืม
ด้วยการอบบางอย่างที่มันไม่ได้เป็นธรรมชาติของมัน
ใช่
อ่ะพี่อันถามอย่างเร็วๆนะอันนี้คือครัวซองอะไร
เทล่า
นูเทลล่าครับ
นูเทลล่าอันนี้คือ
อันนี้ dark อ๋อ
อัลมอนด์ครัวซอง
อัลมอนด์อันนี้คือ
ครับ dark chocolate
dark choc
dark chocolate และอันเนี้ย
อันเนี้ย
ครัวซองรถไฟ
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 ครับจริงๆตัวเนี้ยมันเป็นส่วนที่ผมนึกว่าขอบของครัวซองที่ไม่ได้ทรงสามเหลี่ยมจะเอามาทำอะไรดีและมันเป็นส่วนที่ฉ่ำเนยมากๆเนยไปอยู่ตรงนั้นเยอะที่สุดผมเสียดายผมก็เลยเอามาม้วนแล้วอบดูแล้วมันออกมาหน้าตาเป็นรถไฟ
อืม คุณคุณคุณบุ๋มคุณ
ไม่แต่มันต้องกินอย่างนี้จริงๆนะแบบ
คุณบุ๋มครับคุณเป็นนางสาวไทยนะคะ
ไม่ก็ให้ดูความฉ่ำเขาไงแล้วจากนั้นคุณผู้ชมจะดูได้ไงเนี่ยเห็นว่าฉ่ำจริงๆใช่
และกว่ามันจะม้วนได้แบบนี้ ได้แบบแน่นตะโปร่งอ่ะนึกออกป่ะ
เออ
อืมรสไหนขายดีที่สุดของครัวซองฮะ
อ่าจะเป็นแมคคาเดเมียครับ
แมคคาเดเมียอ๋อคืออัน
ที่อันนี้มันเอาไปอ่ะ
ที่ฉันกินอร่อยมาก
นี้แหละ นี่ฝั่งนี้เขาหยิบทุกอันขายดีหมดเลยอ่ะเธอนะตอนนี้ถ้าหากว่าอยากไปทานที่ร้านด้วยเนี่ยสามารถไปทานได้ที่ไหนเมื่อไหร่ยังไงกี่โมง
ร้านของเรานะครับจะอยู่ที่บนเส้นพรานนกสายสี่นะครับเป็นเส้นที่ตัดใหม่เลยนะครับแล้วก็แนะนำว่าถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยอาจจะต้อง คนจะเยอะแน่นนิดนึงเรื่องจะมีจะการจอดรถอะไรพวกนี้จะค่อนข้างจะแน่นใช่ครับแต่ถ้าไปวันธรรมดาอย่างเงี้ยแล้วก็ก็มีลูกค้าประจำอยู่ตลอดอยู่แล้วครับแต่ว่า ก็เลือกช่วงเวลาไปจะดีที่สุดอาจจะต้องรอคิวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่า
โทรจองได้ไหม
โทรจองได้ครับ
ได้หมดเลยครับ
Delivery ก็ได้
ใช่
Delivery เข้าไปทางไหนได้บ้างช่องทางไลน์
ไลน์แมนครับ
แมน เลยนะคะ
ครับ
ที่ต้มยำอมรินทร์